ตัวนี้คือเจ้าอวตารครับ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับ ล่าสุดเป็นลูกของลุงเพชรและก็แม่เหลือง แม่เหลืองทองอยู่กับบ้านติ๊กควายไทยเลยครับ ตัวนี้เจ้าของค่าตัวอยู่ที่ ห้า กิโลกันเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตอนนี้ detail ต้องบอกว่ารายละเอียดตรงนี้อยากให้เฮียคุยกับพี่น้องนิดนึงครับ
ผมว่าหน้าตาวงเขานะฮะจุดเด่นของเขาเลยที่ผมชอบนะ
ครับ
เอ่อคือมองมาแล้วสะดุดก็คือหน้าตาวงเขาเขา
ครับ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของของ ลุงเพชรเลย
ครับ
ครับ
ถ้าจะบอกว่าอันไหนไม่สวยนี้เอาปากกามาวงได้เลยนะ เพราะว่านี่คือดาวรุ่งดวงใหม่ที่อยู่พิจิตรครับ ตรงนี้คือบ้านอะไรนะครับเนี่ยครับ
ครับ บ้านยางเกาะครับผมหมู่สิบตำบลบึงบัวอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรครับ
เสน่ห์ของอวตาร ต้องบอกว่าทีเด็ดเลยเนาะหรือว่าถ้าพี่น้องอยากจะมานี่ถือว่าเนี่ยฝากด้วยครับฝากด้วยอีกหนึ่งพันธุกรรม อีกหนึ่งความรู้สึกที่อยากจะสายทอด แล้วก็ตอนนี้เรื่องโครงการทุกคนหยุดไปก่อนนะ เพราะว่ายังไม่ได้ถึงเวลาในเรื่องของน้ำเชื้อ หยุดไปก่อนทุกคนยังไม่ถึงเวลา
ศึกษาให้รอบด้านก่อน
อ่า เจ้าของฟาร์มบอกว่าเรายังเด็กใหม่ในวงการอยู่
เนาะ ยังยังประสบการณ์ยังน้อยอยู่เนาะ
ครับ แล้วก็ในส่วนของที่ว่าในเรื่องของไปกลับทับตัวจริง อันนี้ก็หยุดไปก่อน
หยุดไว้ก่อนเลย
แต่ลูกพันธุ์ตอนนี้ที่ฟาร์มแม่พันธุ์ที่จ่ายลูก ที่ว่าใส่กับอวตารนี่ตอนนี้กี่ตัวแล้วนะครับ
หกตัวแล้วครับ
หกตัวแล้ว
แล้วก็กำลังทยอยทับไปเรื่อยๆอยู่
ครับ อายุที่ในท้องตอนนี้กี่เดือนแล้วครับ
หกเจ็ดเดือนเนาะ ตุลาเนี่ยมันกำหนดข้อตุลา เจ็ดเดือนได้ไหม นะหกเดือนเจ็ดเดือนอยู่ประมาณนี้ตัวแรกนะ
ฝากติดตาม อยากจะให้ดูใกล้ๆมาซูมดูใกล้ๆครับ นี่คือตำแหน่งของเขาที่ค่อนข้างใหญ่มาก ถ้าบอกว่ากระดานเขาใหญ่เท่าไหนหลานเราบอกว่าตอนนี้มีอยู่ที่หน้าหก ถึงหน้าเจ็ดนิ้วเลยนะ นี่แล้วก็เสน่ห์ในเรื่องของอัตลักษณ์อุดมทัศนีควายไทย ไม่ต้องพูดถึงนี่คือยักษ์ใหญ่งามอีกหนึ่งตัวครับ อยู่ที่สีน้ำฟาร์มควายงามเมืองชาละวัน ฝากติดตามครับ